กินฟ้าทลายโจรแล้วแพ้ ต้องกินสิ่งนี้เพื่อให้รอดจากวิกฤตค่ะ มีคนไข้หลาย ๆ คนนะคะ ทักมาปรึกษาเภสัชว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่ากินฟ้าทลายโจรแล้วแพ้คุณเภสัชจะทำยังไงดี จะต้องกินอะไรแทนได้บ้าง ถึงจะทำให้รอดจากวิกฤตนี้นะคะ วันนี้เภสัชฝ้ายมีคำตอบมาให้ค่ะ การที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ มันขึ้นอยู่กับการทำงานของเม็ดเลือดขาวค่ะ ว่าทำงานได้ดีหรือเปล่านะคะ ซึ่งปัจจัยนะคะที่ทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีเนี่ยก็อย่างเช่น การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอนะคะ ภาวะเครียดค่ะ หรือว่าสารอาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละวันนะคะ ซึ่งสารอาหารที่จำเป็นต่อการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ ก็จะมีอย่างเช่นนะคะ วิตามินซี ซิงค์ หรือว่าวิตามิน เอ นั่นเองค่ะ แล้วก็ในกรณีของคนที่กินฟ้าทลายโจรและแพ้นะคะ เขาก็จะมีความกังวลว่า เอ๊ะ เขาจะกินอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้นะคะเภสัชก็จะมาแนะนำนะคะ สิ่งที่คนที่แพ้ฟ้าทลายโจรแล้วก็สามารถที่จะกินได้ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือวิตามินซีค่ะ ซึ่งวิตามินซีนะคะก็มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะ ทั้งวิตามินซีสังเคราะห์นะคะ แล้วก็วิตามินซีจากธรรมชาติ ถ้าเลือกได้นะคะ อยากจะแนะนำให้ทานเป็นวิตามินซีจากธรรมชาติค่ะ เพราะว่าระคายเคืองกระเพาะอาหารน้อย แล้วก็ทำให้ดูดซึมได้ดีด้วยนะคะ ตัววิตามินซีเองนะคะ เขาจะกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวค่ะ ทำให้เม็ดเลือดขาวนะคะทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ทำลายเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกายของเราได้ดีขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ข้อสอง ซิงค์ค่ะ ซิงค์นะคะเขาเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการสร้างเม็ดเลือดขาวค่ะ ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะ คือเขาเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างทหารค่ะ ที่แข็งแรงนะคะ ในร่างกายของเราที่จะเอาไว้ต่อสู้กับเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกายนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นซิงค์ยังเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการสร้างสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ข้อสาม วิตามิน เอ ค่ะ ตัววิตามิน เอ นะคะ เขาจะช่วยสร้างนะคะ ภูมิคุ้มกันได้ ซึ่งพบได้ในผักและผลไม้ที่มีสีเหลืองแล้วก็สีเขียวเข้มค่ะ อย่างเช่น แครอท ฟักทอง คะน้า หรือผักโขม เป็นต้นค่ะ ข้อสี่ กระชายขาวค่ะ ณ ตอนนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักคุณสมบัติของกระชายขาวจริงไหมคะ เพราะว่าทางมหาลัยมหิดลเนี่ยเขาได้ทำการทดลองเอาไว้ ว่าสามารถที่จะฆ่าเชื้อไวรัสที่กำลังระบาดณตอนนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แพ้ฟ้าทลายโจรค่ะ สามารถที่จะทานกระชายขาวได้นะคะ ซึ่งกระชายขาวนะคะก็มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกรับประทานนะคะ อย่างเช่น เป็นกระชายขาวแบบสดๆนะคะ เอ่อ กระชายขาวแบบอัดเม็ด หรือกระชายขาวแบบสกัดนั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะเห็นว่าข้อมูลในคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ สามารถแบ่งปันให้คนรอบๆตัวได้นะคะ เพราะว่าจะมีหลายๆคนที่ยังไม่ทราบข้อมูลเหล่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจในการดูแลสุขภาพและอยากได้เทคนิครวมถึงเคล็ดลับในการดูแลตัวเองแบบง่ายๆนะคะ สามารถติดตามฝ้ายได้ที่เพจเภสัชฝ้ายตอบได้ทุกปัญหาสุขภาพค่ะ